เลย
ทำอะไรนะน้องน้องทำอะไรนะน้องได้แป้งแล้วอะไรนะ
น้องได้แป้งแล้วน้องไม่ถูเลยน้องตบหน้าอย่างเดียว
<laughs> โปะเข้าไปเลยใช่ไหมลูก
ใช่ ตบเลย
เออ มันก็เลยเป็นอย่างนี้เลยไหนเงยหน้ามาดูสิ โอ้โห น่ารักจังเลย ใส่อีกข้างหนึ่งลูก
ข้างนี้น้องทำยังไง
อืม
เนี่ยเหรอ
ดึงมันออกใช่ครับ ถูกต้องอย่างนั้นเลย แล้ววันนี้กินข้าวหมดไหม
อันนี้ก็ ไม่หมด
ไม่หมดทำไมอ่ะไม่อร่อยเหรอ
ลอยเดี๋ยวว่ามันไม่หมด
อ๋ออร่อยแต่มันไม่หมดแล้วได้กินขนมหมดไหม ของหวานอะไรอย่างเงี้ย
ปลาท่องโกหมด
อ๋อปังโกหมดแล้วกินนมไปกี่ครั้ง
หมดเลย
กี่ครั้งอ่ะนมอ่ะ ก่อนนอนได้กินไหม
ก่อนนอนได้กิน
แล้วตอนเย็นล่ะ
ตอนเย็นก็ได้กิน
เยี่ยมมากแล้วหลับไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่อะ
อ่ะทำถุงเท้าให้ดีแล้วใส่รองเท้า
ดีแล้วครับ
อ่ะใส่รองเท้ากลับบ้าน
หมดเลยไม่ต้องถือด้วย
อะไรนะ
นมน้องหมดเลย ไม่ต้องถือด้วย
อ๋อไม่ต้องถือกลับบ้านน่ะเหรอ
ใช่
อืมดีแล้ว
หมดที่โรงเรียนเลย
ดีแล้ว น้องจะได้สูงสูงใช่ไหม
ใช่ครับน้องกินนม2ถุงเลย
เยี่ยมมาก
น้องจะได้โตไวๆ
ใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้จะร้องไห้ไหมเนี่ย หึ พรุ่งนี้จะมาไหม
มาครับ
ร้องไห้เปล่า
ไม่ร้องครับ
โอเค แล้วเมื่อเช้าร้องทำไม
ก็น้องแค่อยากหามาม่า เอง
<laughs> แล้วร้องแป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ไปกลับบ้านกัน
รองเท้าก่อน